มาถึงแล้วนะครับ เจ้าหมูจุ้ง หมูจุ้งนี่น้องแตงตั้งให้นะครับ ชื่อนี้ เพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆเลย ลงจากเรือนอนมาเลย วันนี้วันที่ วันที่สิบเดือน ธันวา สองห้าหกเจ็ด ซื้อมาจาก ขอนแก่นนะครับ ศูนย์ตรงสวยมาก โห ซี ที หนึ่งสองห้า เป็นรถที่สวยครับ โดยเฉพาะสีเขียว ชอบ ชอบความเป็นนมเย็นของเขา สวยตรงเหมือนกับ เวลาชงนมเย็นๆ <laughs> ใส่น้ำเขียว ลงไปในนมแล้วมันก็ออกมาเป็นสีนมเย็นแบบนี้ สวย สวยจริงๆ สวยจริงๆ อันนี้ยังไม่ได้แต่งไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ ของแต่งซื้อมาหมดแล้ว ซื้อมาเป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่น สามพัน บาท เดี๋ยว พอแต่งองค์ทรงเครื่องอะไรเสร็จจะมา รีวิวให้ดูอีกทีนะครับ อันนี้เดิมๆเลย ของแต่งเราซื้ออะไรมาบ้างนะ เราซื้อเบาะมา เราซื้อ กันกาดไฟท้ายมา เราซื้อ เอ่อ ตีนเป็ดมา เราซื้อ กันลายตรงนี้มา เราซื้อ กันไฟหน้ากับกาดข้างบน แล้วก็ลองซื้อตะกร้าของ ซุปเปอร์คัพมาด้วย ไม่รู้ว่าจะใส่เข้าหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันพอแต่งเสร็จแล้ว อ้อ แล้วก็มีกาดขาที่เป็น ที่เป็นตะแกรงดำอยู่ตรงนี้อีกอันหนึ่ง ซื้อมาด้วย แล้วก็มี แฮนด์ เราซื้อแฮนด์สีปอกแฮนด์สีน้ำตาลมา ซื้อมาด้วย ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูอีกทีตอนแต่งเสร็จนะครับ ส่วนอันนี้มือเบรก ถามว่าสวยไหมก็สวยนะ แต่ไม่ชอบ อยากได้สีแดง มันจะได้เข้ากับปุ่มนี้ กับ โลโก้นกโบราณตัวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวสั่งมาแล้ว ยังไม่ถึง กาดท่อสีดำ ยาวตัวนี้ก็เอามา เพราะว่าแฟนบอกว่าถ้าซื้อมาแล้วไม่ให้ฉันนั่ง ไม่ต้องซื้อมา ก็เลยได้จ้าที่รัก เดี๋ยวมีเบาะด้วย มีกันความร้อนให้ด้วย เนี่ยมันสวย มันสวยตรงสีกับ โชว์โครงความเก้งก้างความเหมือนกับไม่มีอะไรของมันเนี่ย แล้วก็ไอตัววางของท้ายรถตัวนี้ชอบ อันนี้มีเขียนบอกมาเลยอ่ะ ยี่สิบโล แล้วก็ดูกุญแจเขา กุญแจตัวนี้ เวลาพกก็ไม่ต้อง เวลาพกกุญแจของเขาไม่ต้องไม่ต้องใส่ห้อยอะไรเลยหน้าสวยเป็นเดี่ยวๆเลยดอกเดี่ยวๆน่าจะสวย ก็ทำมา ดีมาก ดูดีมาก เก็บไว้สำรองหนึ่งดอกแล้วก็ เสียบไว้รถหนึ่งดอก มาเดี๋ยวลองพอฟังเสียงดูนะครับ อันนี้ไปเติมมันมาเต็มถังแล้วเมื่อกี้วิ่งไปแล้วสามกิโลจากท่าเรือไปเวียนตลาดหนึ่งรอบแล้วกลับมาบ้าน สามกิโลพอดี ลองสตาร์ทดูสีไฟหน้า โอ้สีไฟหน้าก็สวย เสียง นิ่งเงียบกริบ ซื้อมาเก็บไว้ก็ดีเพื่อนๆเพราะว่า ผมคิดว่ามันคงจะไม่ผลิตสีนี้แล้วอ่ะ ก็ถ้าหาได้ก็หามาเก็บไว้ อย่างน้อยก็เป็นสมบัติลูกหลานได้เพราะมันน่าจะอยู่ได้นาน เพราะมันเป็นเหล็กทั้งคันทุกอย่างเป็นเหล็กหมดเลย อ๋อตัวนี้พลาสติกตัวนี้เหล็ก เหล็ก เหล็กเหล็กหมด โดยเฉพาะบังโคลนหน้าที่ชอบสุดเหล็กตัวนี้ โอเคนะครับ ไปแล้วกับเจ้าหมูจุ้งเดี๋ยวรอดูตอนแต่งเสร็จจะมาถ่ายรีวิวให้ดูอีกทีนะครับ